สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรนะครับดูซิว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 มีนาคมนะครับก็ราวๆ 4-5 วันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยของรางวัลก็จะมีดังนี้ทุกคนนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด399 คูปองต้องการ2 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด650 คูปองแล้วต้องการจะเหมาตู้อยู่ที่ 1,100 คูปองนั่นเองนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมนะผมมองนะครับว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า skin เซเนียล skin เนี่ยเคยมาในรูปแบบของวงแหวนเวทนะครับและราคาเนี่ยมันถูกกว่านี้มากๆเลยนะทุกคนฉะนั้นผมก็เลยมองว่าไม่คุ้มเนี่ยสำหรับราคาพันกว่าคูปองนะทุกคนแล้วซึ่งผมมี skin เซเนียล skin นี้นะใช้คำนี้ขั้นสูงแค่เพียง 18 มั้ง18ถึง23 อันถ้าจำไม่ผิด นะครับก็ได้มาแล้วนะครับแล้วรวมๆทั้งหมดเนี่ยราคาไม่ถึงพันแน่นอนฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เลยไม่คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูกันว่า เอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนั่นเองนะครับโอเคลองไปดูเลยนะครับผม จริงนะผมน่าจะได้จากกิจกรรมวงแหวนเวทนะครับซึ่งราคาถูกมากเลยทุกคนถูกสุดๆอ่ะ ตอนนั้นที่ผมได้ก็คือเสียนิดเดียวเองนะครับผมแค่เติมเพียงสูงเข้าไปเองนะครับก็ได้ skin แล้วนะ ฉะนั้น มันไม่ได้ถึงพันอ่ะเอาถึงจะรวมๆคำพีขั้นสูงไปแล้วมันก็ไม่ถึงพันอยู่ดีครับผม AI เพื่อน โอเค ปั๊บมาดูกันที่เอฟเฟกต์ธรรมดาก่อนเลยครับสีเขียวแบบนี้นะครับ2 3 4แบบนี้นะนี่ skill 1นี่ skill 1ระเบิดตุ้ม skill 1แบบนี้แล้วก็ skill 2ปั๊บแบบนี้ครับผมเสร็จแล้วนี่แบบ skill โดดเพื่อน เลือกเพื่อนไม่ได้ด้วยกูจะหลุด กูเพื่อนกูเนี่ยคนเนี้ยเพื่อนกูโดดยังไงเนี่ยจะหลุดเอ้ยหลุดไม่ได้ทุกคนเราเสกเราโดดเพื่อนไม่ได้เนี่ย โดดเพื่อนไม่ได้แล้วจะดูเอฟเฟกต์ skill ยังไงอะ แต่เป็นว่าสวยแล้วกันนะสำหรับเอฟเฟกต์ skill เนี่ยประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยก็สำหรับเอฟเฟกต์ skill ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ร้านค้าในจอนี้ไม่ค่อยน่าเติมเท่าไหร่นะครับเก็บตังค์ไปเติมพวกของแหวนเวทที่กำลังจะมาดีกว่านะครับคิดว่าคุ้มกว่าเยอะแยะเลยนั่นเองนะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่า ใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ห้องนะครับอีกแล้วนะโอ้ออกทุกวันเลยกูจะหลุดตัวเองจริงจะสอบอยู่แล้วนะก็ยังไม่ก็ยังชิวอยู่นะ ผมไม่เกี่ยวนะอยู่ก็โยนมาสวัสดีคุณสกายนะสกายจอมบิดนะสวัสดีคุณอาซูเรียนะครับเอ้ยคิโรคุงสวัสดีคุณเนลสุนนท์สนใจมาหรอน่ารักดีสวัสดีอาซูเรียด้วยครับสวัสดีคุณคิโรคุงด้วยนะครับไม่จะไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วสวัสดีคุณคีโมซ่าด้วยนะครับผมสวัสดีคุณ สกายด้วยผมโปรโมทให้ผมเหรอสวัสดีคุณซิโรสวัสดีคุณซิโน่และสวัสดีคุณทาสกายด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบถ้าใครดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า06สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบายไปละ